แม่มีคนมาหาที่บ้าน
โอเค โอเคแล้วแม่ไปแล้ว
ในกล่องมีอะไรครับแม่ มีชุดนักเรียนด้วย
มีเมล็ดพันธุ์ผักมาด้วย
มีเครื่องเขียนมาด้วย มีไก่มาด้วยครับ
ไก่น้องกัดได้
น้องไก่จะได้ไข่ เราก็จะเอาไข่ไปทอดถ้าได้เยอะเราก็จะเอาไปขาย แล้วไข่ที่สั่งมาส่งครับ ขอบคุณครับ
ที่หนูตอนเช้ากินข้าวกับอะไรก่อนไปโรงเรียนอะ
ถ้าไข่เหลือหนูก็กินครับ